บนโซเชียลแชร์ภาพและคำเตือนว่างดจอก่อน 2 ขวบ พร้อมแสดงภาพเปรียบเทียบสมองเด็ก เด็กที่อ่านหนังสือใยประสาทเรียงเป็นระเบียบ เด็กที่ดูจอใยประสาทกระจัดกระจาย ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางเพื่อพัฒนาศักยภาพเด็ก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับ ภาพและคำเตือนที่แชร์ให้งดจอก่อน 2 ขวบนี่จริงเหรอครับ
เป็นภาพสมองจริงครับ เพียงแต่ว่าในการศึกษาเนี่ยทำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเด็กอายุ 3-5 ปี โดยภาพสีแดงนะครับก็คือดูใยสมองของเด็กที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีการอ่านหนังสือกับเด็ก แล้วก็พบว่ามีการเรียงตัวของใยประสาทค่อนข้างมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยในเรื่องของภาษาแล้วก็ด้านการอ่าน ในขณะที่ภาพสมองด้านล่างศึกษาในเด็กวัยเดียวกันนะครับในเด็กที่มีแนวโน้มที่จะใช้สื่อหน้าจอเป็นปริมาณมากแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสม จะเห็นได้ว่ามันมีความสัมพันธ์กับการจัดเรียงตัวของใยประสาทที่เกี่ยวกับด้านภาษาด้านการอ่าน แล้วก็การควบคุมทางด้านความคิดลดลง แล้วก็มีการจัดเรียงตัวแบบไม่เป็นระเบียบ
ภาพสมองที่แชร์กันเป็นของเด็ก 2 ขวบเหรอครับ
จริงๆ แล้วมันเป็นภาพของเด็กอายุ 3-5 ปี การทำการศึกษาวิจัยที่เราจะเอาเด็กเล็กน้อยกว่า 2 ปี มาทำภาพสแกนสมองเหล่านี้ค่อนข้างยาก แต่ว่าจากข้อมูลที่มีการแชร์แล้วอยากให้มาใช้ในเด็กน้อยกว่า 2 ปีลงมา ก็สามารถจะนำมาประยุกต์พอใช้ได้นะครับ
สมองเด็กที่อ่านหนังสือใยประสาทเรียงเป็นระเบียบ แล้วมันดียังไงครับ
ก็แน่นอนว่าถ้าการจัดเรียงตัวเป็นระเบียบเวลาเขาเนี่ยได้เรียนรู้ในชั้นสูงขึ้น เขาก็สามารถได้รับข้อมูลต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยง มันก็สามารถส่งผ่านสัญญาณต่างๆ แล้วก็ประมวลผลต่างๆทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีกว่า
ส่วนสมองเด็กดูจอใยประสาทไม่เป็นระเบียบจะส่งผลยังไงครับ
ในขณะที่ไม่เป็นระเบียบก็จะทำให้เวลาผ่านการเรียนรู้เข้ามายกตัวอย่างเช่นคำศัพท์บางคำที่คุณครูสอน หรือการอ่านหนังสือบางคำที่เขายังไม่เคยได้ยินเลยพอเขาฟังเนื่องด้วยสมองมันไม่เป็นระเบียบ ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถจะเชื่อมโยงเข้ามาได้ เขาอาจจะต้องคิดวิเคราะห์อยู่นานว่าคำนี้คืออะไรเป็นต้น
อาจารย์จึงย้ำว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแล 6 ปีแรกของเด็กให้ดี
ในช่วงปฐมวัยหรือประมาณ 6 ปีแรกของชีวิต สมองของเด็กมีความสำคัญมากที่ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองเลยนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวก แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆ แล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นการอ่านหนังสือ นิทาน การเล่น การร้องเพลง จะเป็นการช่วยทำให้เซลล์ประสาท แล้วก็โครงสร้างสมองมีการจัดเรียงตัวอย่างเหมาะสม เพื่อที่จะเป็นรากฐานสำหรับการเรียนรู้ในขั้นต่อๆไป
แล้วพ่อแม่ควรพาเด็กไปสแกนสมองแบบนี้ไหมครับ
จริงๆ ณ ปัจจุบันต้องเรียนว่ายังไม่มีที่เอาไปทำแบบนี้ การสแกนสมองเหล่านี้มันเป็นแค่งานวิจัยเท่านั้นในปัจจุบัน ถ้าเป็นในเด็กปกติ หรือว่าเด็กที่สงสัยพัฒนาการผิดปกติ จริงๆ ก็คือแค่มาพบกุมารแพทย์หรือหมอเด็กก็จะช่วยให้การประเมินแล้วก็วินิจฉัยเด็กได้ แล้วก็ให้คำแนะนำ
แล้วเด็กหลายคนที่ดูจอมาอยู่แล้วจะพอมีทางแก้ไขยังไงได้บ้างไหมครับ
ในเบื้องต้นอันที่ 1 คุณพ่อคุณแม่คือตระหนักว่า สิ่งที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยมีผลต่อสมองของลูกจริง อันที่2กลับมาดูที่ลูกเลยครับว่าตอนนี้ลูกเราอยู่ตรงจุดไหน คุณหมอเด็กช่วยบอกได้ว่าพัฒนาการหรือพฤติกรรมของลูกรวมไปถึงอารมณ์เหมาะสมตามวัยหรือเปล่า จริงๆทุกอย่างไม่มีคำว่าสาย หลายครั้งลูก 2-3 ขวบดูจอเยอะ ลูกอาจจะมีปัญหาทางด้านพัฒนาการที่ผิดปกติ มันสามารถจะค่อยๆ กลับคืนหรือแก้ไขให้ดีขึ้นได้ เพียงแค่ผู้ปกครองตระหนักเราเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยที่จะปิดจอแล้วเริ่มทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกเพิ่มการมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกกับเด็กเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยส่งเสริมในแง่พัฒนาการแล้วก็พฤติกรรมของเด็กให้เป็นไปตามปกติครับ
ปฏิสัมพันธ์เชิงบวกเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คือดูเลยว่าปฏิสัมพันธ์นั้นเนี่ยพ่อแม่กับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูกับเด็กมีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำเช่นเวลาเราอ่านหนังสือกับเด็กเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่านแบบว่ามีความเครียดกดดันเด็กบางคนสมมุติว่าเขาพัฒนาการช้ามากบางทีแค่ผู้ปกครองเข้าไปเล่นปูไต่กับเด็กเล่นจ้าเอเล่นตบมือชวนร้องเพลงทำท่าประกอบเด็กก็รู้สึกสนุกไปด้วยอยากจะเล่นกับเราเขาจะพูดโต้ตอบกับเราเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวก
แต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนว่าให้เด็กงดดูจอก่อน 2 ขวบนี่เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ก็คือจริงในแง่ว่าการอ่านหนังสือกับเด็กมีผลต่อการจัด